ยินดีต้อนรับและดีใจมากที่ได้พบกันนายคาร์เตอร์
เช่นกันครับพ่อเลี้ยง
อ้าวเชิญนั่งเชิญนั่ง
ขอบคุณครับ นี่คุณเขี้ยวเนี่ยใช่ไหมครับโอ้โหโตเป็นหนุ่มจนผมจำท่านไม่ได้เลย
นี่ นายคาร์เตอร์มาเหนื่อยๆเนี่ยผมว่าไปพักผ่อนก่อนดีไหม
เฮ้พ่อเลี้ยง ผมว่าเรารีบมาจัดการเรื่องสัญญาซื้อขายที่ดินกันให้เรียบร้อยก่อนจะดีกว่านะครับ
ใจเย็นๆสินายคาร์เตอร์ ที่ดินที่นายคาร์เตอร์ต้องการเนี่ยมันอยู่ในมือผมอยู่แล้ว
พ่อเลี้ยงให้พวกเราพาคุณ
ฉันแอนิต้า
ท่านแบล็ก ตามพวกเรามา จะพาไปพบนายฝรั่ง
เป็นเฝ้ารถ
จะเฝ้าไปทำไม ไม่มีใครกล้าขโมยรถหรอก
สวัสดีครับพ่อเรือน
สวัสดีครับ เชิญขอบคุณที่ให้เกียรติมาร่วมงาน
สวัสดีครับพ่อเลี้ยง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกิ่งแก้ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณสวยจังเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญก่อนสารวัตรเชิญก่อน
ครับ
ลูกขอตัวไปต้อนรับท่านปลัดก่อนนะคะ
สารวัตรครับ สารวัตรจะดูน้องสาวผมให้มันจืดไปเลยหรือไงครับ
โอ้โหคุณเขี้ยวก็เกินไป
นี่สารวัตร งานนี้เตรียมพร้อมแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับพ่อเลี้ยง ผมสั่งให้ลูกน้องของผมตรวจตราความเรียบร้อย รับรองความปลอดภัยครับ
ไอ้แผน เฮ้ย นี่ กินซะ เนี่ย เจ้าภาพงานศพเขาเลี้ยงข้าวต้ม แล้วนั่นเองแต่งตัวยังไปไหน
ฉันจะไปบ้านพ่อเลี้ยงบัญชา
ไปทำไมวะ
ฉันจะไปตามหาโฉนดที่ดินของฉัน
ก็โฉนดของเอง โดนไอ้โจรแพรแดงมันปล้นไปแล้วไม่ใช่ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพ่อเลี้ยงบัญชาวะ
เพราะฉันเชื่อ ว่าไอ้แพรแดง มันต้องเอาโฉนดไปขายให้กับพ่อเลี้ยงบัญชา ฉันมั่นใจจะลุง
ใช่โฉนดที่ท่านต้องการไหม
ใช่
โฉนดหาย ไอ้แผน